สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox แบบ Toilet Tower Defense นะครับมา ผมท็อปซอดแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับอ่า map นี้นะครับ น้องๆเคยคิดไหมว่าเราจะหาเพชรให้มันไม่ต้องเยอะมากแต่ก็ต้องพอมีพอกินยังไงนะครับเผื่อที่เราจะได้แบบ ซื้อตัวหรือซื้อ unit ที่มันไม่แพงเกินไปและไม่เวอร์เกินไปครับไม่รวม unit ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเก่งแบบโหดๆหรือตัว rare สุดๆเช่นไททันดิวแมนนะครับแต่เห็นเขาว่าแบบ มันก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ครับจะเด่นเด่นเป้าเดียวนะครับอันนี้คือผมไปดูฝรั่งมานะครับรวมถึงคนไทยที่เขามีนะครับเนี่ยครับเขาบอกว่ามันก็ไม่เด่นมากนะครับนี่ส่วนตัวนี้เด่นครับอ่านี่แหละทำไมเราจะหาเพชรยังไงให้มีกำลังที่จะซื้อพวกตัวนี้นะครับเอ๊เซิร์ฟนี้มันไม่มีคนขายแฮะผมก็ไม่รู้ rate ราคาเลยน่าจะประมาณ สองหมื่น ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับถ้าแพงกว่า สองหมื่นห้าพัน เพชรนี่ ให้น้องๆที่มีกำลังซื้อแล้วนะครับ ย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะครับเดี๋ยวจะได้ราคา ถ้าแบบดีๆจริงถูกจริงราคาแบบมิตรภาพนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับอ่าที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเราอยากจะมีกำลังเพชรถึงขนาดนี้นะครับ เราจะหายังไงอ่า เป็นไปได้เอา step ผมไปใช้นะครับอ่ามาไปดูกันนะครับหลักๆเลยครับ คือตั้งแต่ผม เล่นแบบนี้มานะครับผมไม่เคยที่จะ มา ขายของกับผู้เล่นอื่นนะครับอันนี้คือ เรื่องจริงนะครับไม่ได้โม้คือ ผมนี่ หนึ่งได้จากของฟรีนะครับจากน้องแฟนคลับแฟนพันธ์แท้ครับปัจจุบันไม่รู้น้องเขาชื่อว่าอะไรนะครับชื่อน้องนนท์หนึ่งสองสามหรือน้องแม็กครับหรือน้องสิบสี่ สิบห้า วายที่เคยให้ unit ผมมาครับตั้งแต่ผมเล่น มาแรกๆนี่ผมไม่เคยที่จะไปซื้อผู้เล่นอื่นเลยครับนอกนั้นคือ เติมตังค์ครับ <laughs> คือใช้ Robux ซื้อพวก unit พวกนี้นะครับนี่ exclusive นะครับก็แบบ ช่วยผู้พัฒนาเขาครับซึ่งผู้พัฒนาเขาก็คงมีงบประมาณมหาศาลนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องช่วยนะครับคราวนี้ผมก็จะใช้ step โดยการที่ผมจะใช้เพชรซื้อ unit อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีตลาดกลางนะครับแล้วก็จะมีแบบพวก unit ที่แบบ มาจากพวก shop เช่น unit exclusive ในพวกที่เขาแบบ อุดหนุนเซิร์ฟเวอร์หรือ map นี้นะครับเขาก็จะถ้าตัวเขาแบบมีเยอะๆนะครับบางทีเขาอาจจะเอามาขายในนี้นะครับผมก็จะใช้เพชรนี่แหละครับซื้อพวก unit exclusive อย่างเดียวแล้วครับอ่าแล้วทำไมเราจะมีเพชรที่จะมีกำลังซื้อพวกนี้ใช่ไหมครับมา นี่หลังจากที่ผมได้แบบ ไล่ยาวไปมานะครับก็จะมาสรุปเลยครับเราก็จะต้องหา unit พวกที่ได้จากกิจกรรมต่างๆเช่น unit เซน มันกดตัวตรงนี้ได้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมกดดูตรงนี้เลยนะครับพวกเซนนี่ครับนี่ Saint Patrick Day สองพันยี่สิบสี่นะครับรวมถึง money นี่ครับนี่ พวก Easter egg ต่างๆครับพวกกิจกรรมเนี่ยพวกกล่องพวกนี้ให้เอามาขายที่ตลาดกลางครับให้เน้นที่ ราคาที่มันแบบ ไม่ต้องขายแพงมากและก็ถูกเกินไปครับเช่นอ่าอย่างเช่นผม จะยกตัวอย่างให้ดูครับเช่นเนี่ยตัวไหแม่นาคนะครับเรียกเสียของเลย Saint Patrick Day สองพันยี่สิบสี่ครับก็จะอยู่ที่ราคาที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง ไม่ใช่ดิต้องไล่จากต่ำไปสูงสุดนะครับก็คือ ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ นะครับนอกนั้นก็อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ขายนะครับว่า ร้อนตังไหมรีบไหมครับนี่ครับอย่างผมเนี่ย คือด้วยคลิปเก่าๆคือผมจะสาธิตในการแบบ รีบอ่ะ ไม่สนไม่สนโลกเราก็ตั้งขายที่สามสิบนะครับสามสิบ สี่สิบเดี๋ยวมันก็ออกครับก็จะมี พวกที่แบบเงินราคาปานกลางเพชรที่มีราไม่ใช่เพชรคนที่เขามีเพชรที่ มีจำนวนปานกลางเช่นผมนะครับนี่มี สองหมื่น เพชรนะครับรวมถึงคนที่เขารวยมากๆนะครับที่เขาสะสมมาครับถึงแสนก็มีรวมถึงมหาเทพทูที่แบบเขาใช้ตังค่าขนมเขาหรือตังจริงซื้อมานะครับเขาก็จะมีเยอะหน่อยครับบางทีเขาก็จะไม่สนใจอะไรมากนะครับถ้าเขารีบของมีราคาไม่แพงมากเขาจะซื้อทันทีนะครับซึ่งผมน่ะเจอมาบ่อยนะครับนี่ครับนี่ ตั้งแต่เล่นมานะครับผมก็น่าจะมีเพชรประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับแต่ด้วยที่แบบว่าเอาไปซื้อไอ้นี่ครับเนี่ย <laughs> นี่ไอ้ตัวนี้นะครับมันไม่ได้สักทีแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ มันไม่ได้สักทีไอ้นี่ก็ขายเวอร์เวอร์ครับแต่เข้าใจคือมันออกยากครับเนี่ยมีแค่นี่ครับ ห้าพันหกร้อย เองนะครับเนี่ย มี ห้าพันหกร้อย เนี่ยถ้าผมดูไม่ผิดนะ ห้าพันหกร้อยสิบ ใช่ไหม ไม่ใช่ ห้าหมื่น นะเนี่ยส่วนตัวนี้ก็ มี ห้าหมื่น นะครับนี่เห็นไหม นี่มันก็เลยราคาค่อนข้างแพงครับเนื่องจากว่ามันเปิดได้ยากนะครับผมเข้าใจอยู่ นี่แหละผมก็เอาเพชรนะครับไปก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับไปแบบกดเล่นนะครับปรากฏว่า มันไม่ได้ นี่แหละครับดังนั้น ผมก็คิดว่าเดี๋ยว สะสมเพชรไว้ ขายจากของกิจกรรมนะครับ ในตลาดกลางนี่ก็จะ เดี๋ยวก็จะหาซื้อได้นะครับ ส่วนไอ้ดีเจนี่น่าจะยากนะครับ เพราะเพราะด้วยที่ราคาค่อนข้างที่จะ เขายังขายที่แบบราคาสูงอยู่นะครับ ก็แบบคงยังจะอีกนานนะครับส่วนตัวนี้ก็ ไม่แน่นะครับ ถ้าไม่ปรับ nerf เดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เนื่องจากมันเท่ครับสอง ดี พี เอส สูงด้วยครับ ผมชอบยิงเร็วๆ ไม่ต้องแรงเวอร์มากก็ เอามาใช้แล้วครับ นี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ อยากรู้วิธีแบบสไตล์ผมนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องแบบมาแบบ อยู่ตลาดกลางหรือพูดกับผู้เล่นเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไป ไปดูครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่สองหมื่นนะครับ มา ไปกันเลยครับ อ่า วิธีนะครับ หลักการง่ายๆครับ ซื้อถูกขายแพงแล้วก็เอาของจากกิจกรรมที่เราหาได้นะครับ ไปวางขาย ให้เน้นราคาที่ ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปครับ อย่างผมเนี่ย วันนี้ผมมีเวลานะครับ ผมก็จะตั้ง หกสิบ ครับ นี่ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็น่าจะเอาออกนะครับ เขาน่าจะเอาออก วันเสาร์ใช่ไหมอัปเดตนะ อันนี้ผมเดานะครับ อันนี้คือยังไม่ทราบจริงๆนะครับ นี่เขาตั้ง สี่สิบเก้า ใช่ไหม ผมก็ทำการซื้อมาแล้วตั้งขาย หกสิบ ต่อนะครับ นี่ นี่แหละครับ นี่ นี่คือวิถี ของการเป็นพ่อค้าคนกลางอย่างแท้ทรูนะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับ มีคนซื้อหอย แม่นาคผมไปแล้วนะครับ อือหือไหจากกิจกรรมนี่ขายดีจริงๆนะครับ เห็นว่าตัวมันโหดนะครับ แต่ก็เปิดกับได้ยากพอสมควรครับ ราคาขายจะอยู่ที่ หมื่นเคยเห็นถูกสุด หมื่นสามพัน นะครับ ถึง หมื่นแปดพัน นะครับ ถ้า หมื่นเก้าพัน ขึ้นไปคือค่อนข้างที่จะแพงนะครับ อันนั้นน่าจะตั้งไว้โชว์นะครับ ไม่น่าจะมีคนบ้าไปกดซื้อนะครับ เออ เพราะว่าด้วย unit ที่โหดๆนะเดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ แต่แต่ไอตัวที่แบบ จำเป็นนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตัวที่ทีเด็ดเลยก็คือตัว buff ก็คือตัว ดี เจ เรียกว่าอะไรนะ ดี เจ Speakerman นะครับ ไอตัวนั้นแหละ เรียกถูกหรือเปล่านะครับ เป็นที่ตัว buff นะครับนะไอตัวนั้นนะครับ เป็นตัวที่แบบมีความจำเป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับแน่ นี่ครับ ผมก็ตั้งที่ราคาประมาณนี้ครับ นี่หลักการง่ายๆนะครับ เลยนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ step ผมนะครับนี่พวกกิจกรรมนี่ครับ Easter Event รวมถึง Saint Patrick Event นะครับ เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆครับเนี่ย เราก็ต้องขยันเล่นนะครับ ถ้าเราไม่ปล่อย เอ ไอ ในโหมด Endless Mode หรือ พวก ในแมปธรรมดาต่างๆนะครับเราก็ต้องขยันเล่นเอานะครับโดยการที่แบบ เน้นช่วงที่มีกิจกรรมแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาของกิจกรรมเช่นมีไหมล่ะเนี่ยเอายังเหลือเว้ย ไหแม่นาครวมทั้งเอากองไอ้นั่นหายไปไหนขายหมดแล้ว ไอ้กล่องสีชมพูเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กล่องกิจกรรมไข่นะครับผมเรียกว่าไข่สีชมพูแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็ให้เน้นมาขายนะครับอ่าอู้สามห้านะครับเนื่องจากผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับผมก็ทำการซื้อมาเลยครับ นี่ครับเนี่ยซื้อมานะครับนี่ตังมี สองหมื่น นะครับรวยครับ รวย ซื้อมาครับสี่สิบไม่ซื้อครับซื้อดีไหมนะ ซื้อดีไหมนะเดี๋ยวมันก็หมดแล้วนะครับอ่ะซื้อเลยนะครับนี่ครับนี่อย่างนี้นะครับนี่ง่ายๆครับ แต่เราต้องมีงบประมาณหน่อยนะครับอ่าห้าสิบไม่ซื้อครับแล้วผมก็ จะไปตั้งหกสิบนะครับเนี่ยเราก็จะตั้งหกสิบเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ไม่สนนะครับถ้าเราออกเข้าใหม่แล้วแบบณตอนนี้นะครับ ออกเข้าใหม่ มันจะไปเจนห้องใหม่เรื่อยๆนะครับเนี่ยเอ้ยกดผิด นี่หกสิบแบบนี้นะครับเนี่ยอ๋อแล้วเวลาที่เราจะตั้งขายนะครับเราจะต้องกดตัวเลขแบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่กดตัวเลขก่อนเอา <laughs> ภายหลังเอ้ยภายหลังดิเออ เราจะตั้งราคาที่ศูนย์เพชรนะครับแล้วเราก็จะเสียฟรีนะครับนี่ต้องใจเย็นๆแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าหลังจากที่ <laughs> ไลน์เด้งมานะครับก็ สรุปเลยนะครับก็หลักการง่ายๆครับรับถูกขายแพงแล้วให้เน้น ขายที่ราคา ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปครับเพื่อออกนะครับนี่ครับแบบที่ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับโอ้สี่สิบใช่ไหมครับ โอ้สามห้ากดเลยครับนี่อ่าเห็นไหมครับสี่สิบกดดีไหมเนอะกดไปเลยครับมีงบประมาณครับไม่ซีเรียสเอาเทรนอยู่นะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอในการที่เราจะเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วก็หาเพชรยังไงให้ได้แบบไม่รวยเกินไปนะครับแล้วก็มีพอสมควรนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปซื้อตัวโหดๆที่ไม่โหดเกินไปนะครับก็เช่นพวกตัวนี้นะครับนี่เช่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอาผิดครับนี่ครับเช่นตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman ครับส่วนตัวนี้ต้องรวยพอสมควรครับถ้าจะซื้อนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Toilet Tower Defense นะครับตอนการเป็นพ่อค้าคนกลางที่ รวย นิดๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ